สิบห้าหนึ่ง
พยายามพื้นเร็วแล้วแต่ว่ามันรู้นี่มันเบาเยอะ เราเราได้มาเราเดินเร็วไม่ได้กันเราเดินเร็วนี่เข้าทางมัน
จะได้
เดินเร็วไม่ได้เออเข้าทางมัน
คุณเลยตรงนั้นพอแหลกปักตรงแขน
กระดูกเหล็ก เกม
ไงบ้างเกมมาช่วงนี้
ก็ เรามาพลาดโดนเกี่ยวนิดหน่อยมายกสี่ยกสี่
เห็น
ล้มนิดนึงครับ
เห็นเห็นมันบ่นว่านิ้วจิ้มตาเลยครับ
ติดเยอะ
อืมตรงติดตรงไหนบ้างครับยก
ขาบ้างคางมีอะไร
ตอนนั้นลง เจ็บเจ็บ
ใหม่ก็แก้มือใหม่ก็ก็แล้วแต่เรา
ไป
ถามผมสิอยากรู้อะไร
น้ำหนักยังไงบ้าง อะไร
น้ำหนักนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆน้ำหนักเราเสียเปรียบครับเราเราต่อยร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยแปด ก็ต่อยต่อยต่อยแล้วแต่เขาเลยครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ก็ต่อยได้นะร้อยสิบร้อยสิบก็ได้
ไม่ได้เล็กนะไม่ได้เล็กของเขานะ
จริง
ไม่ได้เล็กนะ
อยากขออยากขอโทษกันบ้างวันนี้
ก็มาพลาดนิดนึงครับยกสี่ครับพลาด
เวลาผลตัดสินออกมา
ก็มั่นใจหมดหมดสี่ยกนี่สามยกเราก็มาเยอะนะครับ มาพลาดยกสี่นี่ ล้มล้มยกสี่นิดนึงครับมาล้มมาพลาดล้ม ก็ ไม่มีอะไรครับยกสุดท้ายครับ ก็มั่นใจนะครับเพราะที่มุมก็บอกว่า เป็นต่อ
พอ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 ผลตัดสินออกมาแบบนี้น้องรู้สึกไงครับ
ก็
ในในมุมมองของเราคิด
การตัดสินของกรรมการนะครับก็เคารพการตัดสินกรรมการตัดสินแล้วก็คือจบครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเอา
เกมการกีฬา
สู้ได้สู้ได้ ร้อยเก้าร้อยสิบได้หมดเลย
แล้วก็เห็นเห็นเห็นว่ารายการของเรานี่จะชกกับโดนเก้าเก้าเก้า
เห็นว่าไม่ต่อยแล้วเขาเขาไม่ต่อยครับ
อ่าโอเคครับผมนี่น้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
หายเหนื่อยแล้ว
เป็นไงผลตัดสินออกมาแบบนี้น้อง
ก็ มั่นใจว่าตัวเองชนะแล้วดีใจแล้ว
เรามั่นใจมั่นใจอาวุธไหนครับน้อง
ผมได้ลูกล้มแล้วผมก็เตะเข้าด้วย
เตะเข้าเยอะหมดหมดยกสี่ครับหมดยกสี่ที่มุมว่าไงบ้าง
ก็ บอกว่าชิงดำครับ ยกห้าผมก็ได้ล้มอีก สองไฟแล้วพี่
พอพอผลตัดสินออกมาแบบนี้เราเรารู้สึกยังไงบ้างน้องมุมมองของเรา
ก็เสียใจอะพี่แต่ก็พูดอะไรไม่ได้กรรมการให้เสมอก็ยอมรับครับ
ยอมรับการตัดสินนะให้เครดิตกรรมการไป แต่แต่ว่าเมื่อกี้เห็นทางฝั่งผู้ชกเราบอกว่าเราจุกจิก
ผมผมจุกจิกเขาบอกผมเกี่ยวขาแต่ไม่ผมเกี่ยวขาล้มเลยครับ แต่ผมทำยังไงเขาถึงจะล้ม
ยกแหวกดิ มันก็รูปแบบการชกของเรา
ใช่ครับ
ที่เรา
ผมก็ตามสไตล์ผมครับ
ตามสไตล์ มันมันกดดันยกไหนบ้างเกมรูทีนี้เนาะ
ก็ทุกยกครับพี่ พี่เขาก็จุกจิก
มาเป็นไงบ้างอาวุธอาวุธไหนที่ที่ได้สร้างความหนักใจให้เรามากที่สุดครับสำหรับคุณดูเลย
ก็ไม่มีลูกมันหนักใจนะครับแค่ผมทำน้ำหนักเยอะ
เวทนี้มันมันใหญ่เกินไปหรือว่ามันเล็กเกินไป
เล็กเกินไปหน่อย
น้ำหนักเก่งๆของเราในพิกัดไหนเนาะ
ก็ สิบเอ็ดสิบสองครับ สองไฟล์แล้วช่องเจ็ดทีหนึ่งครับ
อาชีพเท่าไหร่ที่มึงเมื่อกี้
แสนห้า
แสนห้า
พอผมถอยก็ว่าผมถอยพอผมเดินก็ไม่ผมชนะ ผมก็ไม่รู้จะต่อยยังไง แนะนำผมหน่อยผมถึงจะต่อยถูกครับพี่ ผมขอคอมเมนต์หน่อย ให้ผมต่อยยังไงผมถึงจะชนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แต่มวยมันก็น่าผ่านเขาล้มด้วยนะ
อ่า
ฮะ
วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มองดูตอนไปลองก็ดูสู้ไม่ได้มาสองยกหลังอะ พอมาเหลือชิงดำก็ดูชนะครับพอได้ได้ล้มด้วยอะไรด้วยนะแล้วเราเราได้สองยกเห็นนะสี่ห้า มวยก็ไม่น่าตัดสินยากไม่เป็นไรเราก็ต้องยอมรับการตัดสิน
มีมีโอกาสรีแมตช์กันอีกสักรอบไหมครับ
ก็ก็อยากจะต่อยอยู่ครับไม่เป็นไร
พิกัดเดิมไหม
ก็พิกัดเดิมก็ได้ครับ
เดิมถ้าพิกัดเดิมโอเคไหม
โอเคครับ
อ่า
ก่อนจะต่อยบอกผมก่อนนะครับว่าให้ผมต่อยทรงไหน ผมถึงจะชนะครับ
อ่า เอาละครับอ่ะนี่คือ กำลังใจของยักษ์แดนเหนือนะฮะ แล้วไหนพูดอะไรกับแฟนมวยที่ติดตามเราวันนี้
ครับก็ ขอบคุณที่ติดตามครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ วันนี้ไม่ชนะก็ยอมรับครับ
ครับครับวันหน้ายังเป็นของเราครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผมครับ
โอเค